สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำ question and answer กันนะครับ QA เกี่ยวกับเรื่องที่ผมไปเรียนต่างประเทศมาครับ สวัสดีครับ ผมแม็กครับ Welcome back to the channel สวัสดีครับ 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 ช่วงนี้ชีวิตดีนะครับพี่ แต่ว่าก็กลับมาติดเกมใหม่ พี่น่าจะรู้จักนะครับ ตอนนี้ผมเล่นเกมชื่อว่า Hogwarts Legacy แน่นอนครับผมอยู่ House Slytherin เพราะว่าต้องเก็บคาถา Curse เนาะเราก็ไปปราบคนดีคนไม่ดีแล้วแต่ yeah แล้วแบบเล่นไปมาผมก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันเหมือนชีวิตเรามากเลยแบบผมมองตัวเองว่าเนี่ยผมเป็นตัวละครในแฮร์รี่พอตเตอร์ตัวหนึ่ง เพราะว่าตอนที่ผมเด็กๆเนี่ยตอนที่ผมเรียนเมืองนอก ทุกอย่างเป็นเหมือนในแฮร์รี่พอตเตอร์เดะเลยไม่ว่าจะเป็นแบบ
ยังไง
houses ผมอยู่ House Grenville เป็นสีเขียว Harry Potter มี Slytherin ซึ่งก็เป็นสีเขียว เป็นโรงเรียนประจำผมก็นอนโรงเรียนประจำที่เขาแบ่งแยกๆมาก็เป็นแบบนั้นคือแบบชีวิตผมคือแฮร์รี่พอตเตอร์เขาแบ่งกันทำไม ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดู Goblet of Fire นะครับมันก็จะมีถ้วยรางวัลใช่ไหมแบบว่าใครเป็น Ultimate Wizard หรือว่าในทุกเทอมมันจะมีการเก็บคะแนน ก็เหมือนกันครับ คนเขาแบ่ง houses เป็น houses เพราะว่าเขาอยากเก็บคะแนน อย่างเช่นมันจะมีการแข่งขันฟุตบอล รักบี้ คริกเก็ตอะไรก็ตาม เราก็จะเล่นเป็นทีมเป็น houses เพื่อการแข่งขัน เพราะว่าที่นู่นเป็นประเทศที่ค่อนข้าง competitive ผมไปตั้งแต่เปิดเทอมวันแรกผมอายุ 11 ขวบ เหมือนจะเป็นเขาเรียกกันว่า family tradition แต่ว่าปู่ก็เรียนอังกฤษ พ่อก็เรียนอังกฤษ ลูกก็ต้องเรียนอังกฤษเป็น feel ประมาณนี้ครับ ไป 8 ปีครับ ต่างกันมากครับด้วยสำเนียงแล้วก็สแลงแล้วก็วิธีการพูด เหมือนใน Harry Potter อะครับเขาพูดในสแลง "Oh hello, my name's Harry Potter. I'm Ron Weasley" แบบเนี้ยช่วงแรกที่เราไปเราก็รู้สึกว่าแบบเออมันก็เป็นสำเนียงที่ฟังยากเนี่ยฟังยากมากเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อน หรือว่าไม่เคยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแต่สำเนียงแบบนั้น เลยวิธีการปรับตัวใช้เวลาค่อนข้างนาน
อืม ปรับยังไง
อยู่ไปเรื่อยๆครับ เปิดทุกอย่างรับทุกอย่าง เพราะถ้าเกิดเราปิดเราจะไม่ได้รับอะไรเลย
อืม
เราก็เป็นอยู่เหมือนเดิม ตอนแรกๆไม่ได้กลัวการใช้ภาษาครับเพราะว่าตอนนั้นเรายังเด็กเราแค่รู้สึกว่าเออภาษาก็คือภาษาเราคุยกับเขารู้เรื่องเขาคุยกับเรารู้เรื่องก็โอเค มีเพื่อนที่เป็นคนจีน
คนเกาหลี คนไทยก็มี รัสเซียก็มี อังกฤษ สกอตแลนด์ อะไรพวกนี้มีหมดเลยครับ
สำเนียงแตกต่างไหมแตกต่างกันครับ ก็คือทุกคนพูดอังกฤษแหละ แต่ dialect คนละอย่างกันอย่างเช่น คนที่อยู่สกอตแลนด์ก็จะมีสำเนียง Scottish accent แบบนี้ หรือว่าคนที่มาจากลิเวอร์พูลเอเยโคซิโนก็ Scouse accent you know Steve Gerrard อะไรประมาณนี้ก็จะพูดแบบนี้เนาะแล้วสำหรับผมผมก็อยู่ในตอนแรกอยู่ในเมืองออกซฟอร์ดก็ติดสำเนียงออกซฟอร์ดก็จะเป็นเออ yeah hello hello how are you doing today? Yeah, I'm Harry Potter, yeah.
คำติดหัวของผมช่วงแรกที่ไปเลยก็คือผมไปพูดคำว่า tea ครับ ซึ่งคนอังกฤษก็งงว่า tea หมายถึงว่า tea แบบชา want some tea หรือว่า tree แบบต้นไม้ tree tree ต้นไม้ หรือว่า three เบอร์ 3 อันนี้ก็คนอังกฤษงงแบบ เฮ้ย สรุปนายต้องการอะไรก็ tea เรียนภาษาอังกฤษที่นู่นเป็นยังไง คลาสภาษาอังกฤษที่นู่นจะแบ่งเป็น 2 คลาส อันหนึงคือ literature ก็คือวิธีแบบอ่านหนังสือ การเข้าใจหนังสือแล้วก็มา analyze แล้วก็อีกอันหนึงน่าจะเป็นแบบ creative writing ก็คือวิธีการเขียนให้น่าสนใจ แบบว่าเขียน story เขียนนิยายอะไรพวกนี้ก็จะมี 2 คลาสแยกแต่เพื่อนๆรู้ป่ะว่าตอนที่ผมเข้าคลาสภาษาอังกฤษครั้งแรกที่นู่นน่ะผมนึกว่าแบบ เออ จะเป็นการสอน conversation แล้วก็สอน grammar อะไรพวกนี้ แต่ไม่มีเลย conversation ไม่มีเพราะว่าทุกคนคุยเป็นอยู่แล้ว grammar ไม่มีเพราะว่าใช้ตั้งแต่เด็กมันไม่จำเป็นต้องมีแบบมันได้ตามธรรมชาติ แต่สิ่งที่เขาสอนครับก็คือการใช้ simile adverb adjective วิธีการเขียน story ให้มันแบบน่าดึงดูดน่าอ่าน เลยตอนที่ผมเข้าไปเรียนครั้งแรกอะคือแบบงงแบบ
นี่คืออะไรเนี่ย simile metaphor personification อะไรพวกนี้คืออะไร
ไม่รู้ ภาษาผมได้ภายใน2เดือนแรก อยู่ใน environment ที่บังคับให้เราพูดแต่ภาษาอังกฤษมันได้ไวมาก แต่ว่าตอนกลับมาเนี่ยก็จริงครับผมก็เรียนมหาลัยอินเตอร์ แต่ก็สังคมก็เป็นเพื่อนคนไทยเนาะเราก็พูดภาษาไทยกัน จนรู้สึกว่าแทบไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษ เลย นอกจากเรียนอยู่ในห้องเรียน คือแบบถ้าเกิดอาจารย์เป็นคนต่างชาติก็เยก็ต้องใช้ แต่ถ้าเกิดเห็นว่าเฮ้ยอาจารย์คนไทย อาจารย์ครับ แบบนี้เลย ผมได้มีโอกาสไปร่วมงานกับ ทีมต่างชาติครับ ก็คือเป็นคนอเมริกันคนอังกฤษหมดเลย แล้วตอนที่เราพยายามจะ make conversation กับเขาอะเรารู้สึกว่าภาษาเราแบบช้ามากเลย เขาถามว่า hello how are you เราก็แบบเฮ้ย how are you แบบเฮ้ยมันคือเอ้ยเดี๋ยวนะ how อ๋อ I'm fine แล้วรู้สึกว่าแบบลิ้นมันพันภาษาเราไม่ได้เราไม่มั่นใจเลย ผมก็รู้สึกว่าแบบ สิ่งที่เราได้เรียนมามันเริ่มหายอะแล้วเราอยากหาวิธี maintain ภาษาแล้วก็สำเนียงที่เราเรียนรู้มา เอาจริงนะผมก็ experiment กับหลายวิธีมาก แต่วิธีที่ผมรู้สึกว่า work แล้วก็ปัจจุบันกำลังใช้อยู่ก็คือแอปพลิเคชันชื่อ ELSA Speak ครับ มันคือคู่หูในการพัฒนาหรือว่าฝึกซ้อมหรือว่าเรียนภาษาอังกฤษครับ ELSA Speak นะครับก็จะเป็น Top 5 English Speaking AI ของโลกนะครับ Google เป็น Investor นะครับ มีคนโหลดมากกว่า 54 ล้านคน ซึ่งแอปนี้นะครับมีฟังก์ชันเยอะมากแล้วก็ใช้ง่ายมาก เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าใช้ไงได้บ้าง พี่เชื่อมาว่า ผมใช้แค่แอปอันนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าภาษาของเราเริ่มแบบกลับมาในระดับที่เราเคยดีเท่านั้นนะ
หรอ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่ะพี่มานั่งกับผม
เย
เย้
้ สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างแม็ก
ครับ สวัสดีครับ สบายดีครับพี่ คือ
อ่ะ
ที่ผมเข้าใจนะก็คือพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษใช่ไหม เพราะว่าพี่ก็ทำงานที่ต้องก็จำเป็นต้องใช้ภาษาเนาะ
ใช่ ถูกต้อง
เลยวันเนี้ยผมอยากจะมา test ว่า ในมุมมองของพี่เนี่ยแอปอันนี้สามารถช่วยได้ไหม
อ่าฮะ
เพราะว่าผมภาษาผมได้อยู่แล้ว แต่ผมแค่อยาก maintain แต่พี่อยากรู้ว่า
อืม
สามารถพัฒนาของพี่ได้ไหม
อ่ะ ใช่อยากรู้อ่ะอันนี้แอปคือแอปอะไรก่อัน
โอเคอ นนี้นะครับคือแอป ELSA ครับเป็นแอปที่สามารถช่วยเราในด้านของการออกเสียงหรือว่าอ่านคำหรือว่าทำ
ครับ
anything ที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษ
มีฟังก์ชันอะไรบ้างอยากรู้เลย
อ่ะโอเค ฟังก์ชันนะครับ อันนี้นะครับคือ home screen home ก็จะมี
ครับ
practice daily lessons UI นี้มีเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ว่าผมใช้เป็นภาษาอังกฤษ
อืมอืมอืม
โอเค practice daily lessons ก็คือ ก็ฝึกซ้อมแต่ละวัน
อืม
improve pronunciation ก็คืออยากจะออกเสียงให้ถูกต้อง
อืม
ก็ต้องกดมาตรงนี้
ครับ
study by topic ถ้าเกิดเรากดเข้าไปเนี่ยก็จะมีให้เลือกเลยว่าคุณอยากทำ category อะไร อย่างเช่น
อืม
อ๋ออยากทำเกี่ยวกับอ่ะชีวิตความรัก เราก็กดเข้าไปใน relationship ก็จะมี เป็นการแบบแนะนำหรือว่าสอนวิธีการใช้ภาษาในแต่ละ โหมดของชีวิตเรา อย่างเช่นแบบเนี่ยอันนี้มี online dating ก็คือ
อ๋อว่าจะคุยยังไงตอนแบบว่าเดทออนไลน์ตึกตึกตึก
ใช่ ใช่คำศัพท์ online dating มีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้
ถ้าเข้าไปมันเป็นไง
online dating เหรอครับอยากลองไหม
อืมครับอยากลอง
ได้
ปึ๊บ
โอเค ก็ นี่นะครับก็คือ online dating ก็จะมีจากsymbol อันนี้ก็อันแรกก็คือพูด
อ่า
อันที่สองฟัง คุณออกเสียงได้ไหม อันที่สามก็คือฟัง
อ่า อืมเริ่มยังไง
กด start ครับ
อุ้ยตื่นเต้น พอเข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงต่อ
มันก็จะบอกว่า คุณจะทำอะไรในนี้ก็คืออันแรก pronunciation skill ในวิชานี้คุณจะได้ฝึก ออกเสียง
อืม
ฟังแล้วก็พูดสิ่งที่เอลซ่าพูด คือจะให้ฟังก่อน
อ่าฮะ
แล้วก็ให้ตึ๊ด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 แล้วก็ ออกมา
อ๋อแปลว่าเราต้องพูดให้เหมือนเขา
เนาะ ใช่ครับ
อืม
โอเค
Surprise.
อ่านี่ไม่น่ายาก
โอเค
Surprises 97ถือว่าดีไหม
97 ก็ A บวกบวกนะ
เอบวกเลยเหรอไหนขอลองของแม็กดู
ใช่ Surprise
อ้าว100ไปเลยนึกออกนึกออกแล้วแล้วเราจะรู้ได้ไงบทอันนี้คือมันให้เราเข้ามาฟังแบบคำศัพท์อย่างเดียวเหรอหรือมันจะมีบทสนทนาให้เรารู้ด้วย
นี่ มีบทสนทนาด้วยครับ
ให้เราซ้อมก่อนที่จะไป online dating จริงๆอะนะ
ใช่
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
ก็คือต้องทำแบบระดับอ่ะง่ายออกเสียง อันที่สอง ก็ต้องดูไปอ่ะ conversation game
ว่ามีเกมด้วยเหรอ
เขาเรียกว่าเป็นเกมครับ ก็คือเราทำเกี่ยวกับ online dating เอลซ่าก็จะใช้ระบบ
อืม
AI สร้าง
อือหือ
แบบคำถามขึ้นมา แล้วมันก็จะมีคำตอบให้เราอ่านแล้วก็พูดตามคำตอบนั้น
อืม อ๋อเป็นประโยค
ใช่ครับเป็นประโยค
อ๋อเมื่อกี้เป็นคำ
ใช่ อันนี้เป็นประโยคนะ
ตื่นเต้นแหละ
โอเค
Hey, you look familiar. Do you know Luke Johnson?
ก็คือตอบเลย
ใช่ครับ ก็พร้อมแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ I do how do you know him I do อะไรเงี้ย
เอ้ย
I do how do you know him ไอเอลจะไปไหนไกล
ใช่ไหม
เออ
ถ้าเพื่อนๆตั้งค่าฟีเจอร์เป็นภาษาไทยในแอป แอปจะมีฟีเจอร์แปลทั้งประโยคให้ด้วย ก็เอลซ่านะครับสามารถช่วยเราพัฒนาในด้านการออกเสียง
ครับ
บทสนทนาการใช้คำก็เป็นเหมือนโค้ชส่วนตัวของเราครับ
อืม
We used to work together downtown.
ฉันเนี่ยทำงานด้วยกันที่downtown ถูกปะถูกไหม
ใช่ครับ
อุ้ยมันนี้มันยาวอ่ะ
นี่
Small world small world small world เพราะว่ามันมีเครื่องหมายตกใจ Small world I work with him <laughs> เอาอีกทีได้ปะ Small world I work with him now so how's your night going เอา78เป็นสีส้มคือไงอ่ะ
สมมติว่าเราพูดไปเมื่อกี้เนาะ
อืม
แอป Elsa เนี่ยก็จะช่วยเรา identify ว่าเราไม่ออกเสียงอะไรบ้าง เราก็จะมีคำแนะนำให้ก็คือ 78 เรากดเข้าไปปึ้ง มันก็จะบอกว่าอ่ะ
อ๋อ
รวมๆเราได้ 78%
อือหือ
การออกเสียงเราได้ 80%
อืมอ่ะแล้วสิ่งที่ถูกต้องต้องเป็นไงทำให้ดูหน่อย
ให้ผมเหรอ
อืม
โอเค
ลองดูเลย
Small world I work with him now so how's your night going?
อืม อ่ะ
โอเคก็ apparently ผมไม่ออก work
อ๋อ นึกออก มันต้องออกให้ถูกทุกคำเป๊ะๆเลย
แบบ work
work โอเค
ก็นอกจาก conversation
อืม
listening game
ครับ
ก็นอกจากพูดก็จะมีฟัง เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยบางคำออกเสียงคล้ายกันมากแต่คำหมาย เอ้ยคำหมาย ความหมายคนละอย่างกันก็แอปนี้สามารถช่วยได้ครับ
ความหมาย อืม
Select the audio that matches the phrase ก็คือมีคำนี้เนาะ
อืม
มันมีให้เลือก 2 อันว่าอันไหนถูกต้องเราแค่ต้องฟัง
อือหือ
2 อัน แล้วก็ identify ว่าคำที่เขาออกเสียงเนี่ย อันไหนคืออันนี้
โอเค
เชิญครับ
เช่น
Want.
Want
Won't.
อ้าว ต่างกันเหรอ
Want. Won't.
Want บน
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
Want.
โอเค
ชัวร์
ได้ถูกต้องครับ
เย้ อ๋อ มันจะมีต่างกันยังไงสองคำเนี้ย
ก็ I want that ฉันอยากได้ I won't ฉันจะไม่
อ่ะนึกออกอุ้ยแบบพอฟังมันคล้ายๆกันแต่ความหมายไม่เหมือนกันเลยโหยากอยู่เหมือนกันโหอย่างนี้คือแบบว่ารู้ศัพท์ไปก็เท่านั้นเลยถ้าเราออกเสียงไม่ถูก
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ในการสื่อสาร
Yeah.
อืมนะไหนลอง
Seeks.
อุ้ยมันมีเป็นแบบให้พูดช้าด้วยนะ
Yeah.
Seeks.
Seeks.
Seek นี่ แง่
นี่
มาต่อไป There
There. Dare.
อุ้ย
There.
คิดว่าน่าจะเป็นอันบน
เพราะว่า
เพราะมันมีแบบอันบนมันแบบ there there ส่วนล่างมัน there
อืม
ไงแปลว่าอะไรครับสองคำนี้
ก็ถ้าเกิดเราพูดว่า over there ก็ตรงนู้นแต่ there คือท้าทาย
อืม เอามัน truth or dare
ใช่ครับ
นึกออกโอเค ประมาณนี้เออน่าสนใจน่าสนใจแต่มีอะไรอีกมีอะไรอีก
ครับผม
Leftovers.
Leftover ขอฟังอีกที
Leftovers.
Leftovers อุ้ยทำไมมันน้อยเลยอ่ะ
Leftovers.
เอาจริงแยกไม่ออกเลยว่าตัวเองพูดผิดตรงไหน ไหนลอง
Restaurant.
อ่ะ ไม่น่ายาก Restaurant 77
77ถือว่าดีนะครับ ก็สีเขียวคือถูกเนาะสีแดงคือไม่พูดหรือว่าพูดผิด ถ้าเกิดเราอยากแบบเฮ้ยอยากเอานี้ได้แบบเขียวหมดเลย เราลองกดเข้าไปนะ แล้วก็มันตัว A จะช่วยเรา มันจะช่วยบอกว่าเราต้องออกเสียงไงเนี่ย
Ah.
R
อ๋อ
วิธีการใช้ปาก R restaurant
Restaurant โอ้บอกขนาดนี้เลย
ใช่
พูดสุดๆไหนขอลองพูดอีกทีหนึ่งน่าจะได้แล้ว
ได้ครับ
Restaurant
เฮ้ยเห็นไหมออกเสียงตัว A ได้
เออเลิศว่ะมันดีนะมันดีจริงๆก็คือเล่นแอปนี้สักแบบวันละ10
yeah
นาทีก็รู้สึกว่ามีพื้นฐานแล้วนะ
ใช่ไหม
ตอนนี้คือเป็นพื้นฐานได้เลยปะ
yeah ก็แอปนี้นะครับ มีแบบฝึกหัดให้เราได้ใช้มากกว่า 20,000 อันเลยพี่ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการออกเสียง
อืม
การเรียงภาษา
อืม
การใช้คำอะไรพวกนี้ การฟังมีหมดครับ เลยตอนที่พี่โหลดมาแล้วก็ตั้งค่านะครับ มันก็จะมีให้เลือกว่าเรา interest ในเรื่องไหนบ้าง เลยแอปนี้ก็จะช่วย categorize ว่า เฮ้ย วันนี้มาทำอันนี้อันนี้อันนี้ดีกว่าให้มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของพี่
อืมดีเลยก็ตั้งว่าสมมติเราไม่เก่งเราก็ตั้งแบบต่ำๆได้มันก็จะมีแบบว่าเลเวลไป
ใช่ ใช่ครับ
ดีเลย
ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมปรับ setting ให้เป็น advanced
อุ้ยเหรอ
ใช่
ก็พอได้อยู
ถือว่าพี่เก่งมาก
่ก็ถือว่าทำได้แล้ว
ใช่ yeah ครับเพื่อนๆวันนี้ผมได้มา team up กับ ELSA นะครับ วันนี้เราจะมาแจกโค้ดกันครับ ได้ลด 84% lifetime membership ครับ
โอ้ lifetime ด้วย
lifetime เลยครับผม
ก็คือใช้ได้ตลอดกาล
ใช่ครับ
เหลือเท่าไหร่
เหลือ 2,444 บาทครับ lifetime membership ลด
อื ม
84%ครับผม
ถ้าเทียบกับชีวิตที่ต้องมีอยู่ไปอีกประมาณสมมติ60 ปีก็คุ้มอยู่ถ้าลองหารดู
นี่ คุ้มมาก คุ้มมาก
ถือว่าใช้ได้ดีเลย
ครับผมก็นี่นะครับใช้โค้ด MAX ตัวใหญ่หมดนะครับ ถ้าเกิดยังไม่อยากเป็น lifetime member นะครับ เราก็มี one year membership อยู่ที่ราคา 1,119 บาทครับผม
โหแต่ถ้าเกิดจะใช้สัก3 ปีซื้อเป็น lifetime ก็คุ้มกว่า
แน่นอน
โอ้ น่าสนใจครับ
Yes.
โหลดได้ที่ไหนเนี่ย
ก็ Google Play หรือว่า App Store ครับผม
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดยังไงพี่ก็ต้องลองไปลองโหลดดูแน่นอน
Yeah. ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ comment subscribe แล้วถ้าเกิดอยากจะ support ผมนะครับ ก็อย่าลืมกดปุ่ม thanks ด้านล่างให้หน่อยนะครับ
เยี่ยม
เยี่ยก็ขอบคุณพี่ลูกกอล์ฟมากๆนะครับ ที่มาร่วมด้วยวันนี้สนุกมากๆ
ยินดีมากๆ
ขอบคุณมากๆครับ
เจอกันใหม่ครับ
See you everyone, take care. When we strive to become better than we are, everything around us becomes better too.
เมื่อเราทำตัวเองให้ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ทุกๆ สิ่งรอบตัวเราก็จะดีขึ้นไปด้วย